เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับผมวันนี้นะฮะเรามาตี Raid Hour กันที่มชนะครับผมยังไม่กลับเออยังอยู่ยังอยู่ <laughs> มาวันนี้อยู่กับ supporter อีกแล้วโอ้โหเจอกันบ่อยนะเนี่ยที่มาทีเจอกันอย่างเยอะเลยนะ <laughs> เจอกันวันไหนบ้างเนี่ยโอ้โหวันเสาร์วันอาทิตย์โอ้เมื่อวานก็เจอวันนี้ก็เจออีก <laughs> มาครับทุกคนเรามาตี Raid Hour ด้วยกันนะครับ อาทิตย์นี้นะอยู่กับเจ้า Terrakion นะครับน้องไฟป่าของผมนั่นเอง <laughs> แต่ก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะ หากต้องการเติมเกมนะเราต้องการความคุ้มค่าจัดนะฮะทำยังไงดีครับ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
มาทุกคนครับผมอยากตีสักสามตัวนะ วันนี้เราใช้บัตรใต้ยิมนะเออบัตรส้มใช่ไหมจริงๆอยากไปตีตัวนู้นก่อนนะ แต่ว่าหนึ่งนาทีผมว่ามันจะไม่ทันนะดิใช่ไหมทันไหมนาทีหนึ่ง ไม่ทันหรอกแล้วกว่าจะจับได้ นี่ตีใครเนี่ย <laughs> ตียิมเหรอไปแกล้งเขาหรือเปล่าเขาอยู่กี่นาทีแล้วไปแกล้งเขาเปล่า <laughs> เดี๋ยวก็ทะเลาะกันตาย <laughs> โอ้ยเพิ่งอยู่ได้สิบเอ็ดนาทีจริงๆด้วย นี่นะอีกนาทีหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ตรงนั้นจริงๆมันอีกสิบสองนาทีนะครับผมลืมคิดไปไม่งั้นตีตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับได้สามตัวพอดีนั้นในคลิปนะครับผมนะอ่ะไม่เป็นไรวันนี้เราตีกันสามตัวเหมือนเดิมนะฮะ อุ้ยน้องหมา เข้ากล้องด้วยเหรอ มีผ้าพันคอด้วยมาจากไหนเนี่ยภาควิทย์คอม ชื่อตอย กับใครอ่ะนี่ชื่ออะไรชื่อไลออน ไลออนโคตรเท่อะมามีผ้าพันคอแล้วมีชื่อติดด้วยนะพร้อมเบอร์โทรนะ <laughs> ของภาควิทย์คอมเลยนะฮะ กลัวหมาเปล่า ไม่กลัวมาครับผมอีกแค่ ยี่สิบวินะครับเราจะเข้าตีกันนะขอพูดนิดนึงนะครับผม Raid Hour คืออะไรนะฮะ Raid Hour นะครับผมคือชั่วโมงตีบอสนะที่จัดขึ้นในทุกวันพุธนะหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งนะเนี่ยวันนี้นะก็อยู่กับเจ้า Terrakion ตามคลิปนี้เลยนะฮะเฮ้ยตัวนู้นเกิดก่อนทั้งสี่วิหรือว่ามันไม่ใช่ไข่ของ Raid Hour <laughs> ไอ้นี่เกิดช้าหรือเปล่าโอเคเอาตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมมาเข้าเลยเข้าเลยทุกคนที่นี่สีแดงเยอะเนี่ย <laughs> นะมีสีแดงกันอย่างเยอะเลยนะครับผมนี่นะฮะไอ้มีคนเยอะขนาดนี้เรา ready เลยก็ได้เนาะนะครับผมเผื่อว่าจะได้เร็วขึ้นนะฮะเดี๋ยวตีนี้เสร็จนะครับเราเดินไปดูว่าตรงนั้นเหลือกี่นาทีนะอาจจะตีตัวกลางได้อีกตัวหนึ่งนะฮะระหว่างเดินไปนะครับผมน่าจะทันอยู่นะสิบนาทีนะครับผมนะชิวๆนะครับอ่ะรอสักครู่หนึ่งนะฮะ
มาแล้วนะ
มาแล้วใช่ไหมฮะโอ้ขอบคุณครับทุกคนครับที่นี่ Raid Hour ค่อนข้างจะคึกครื้นเลยนะครับผมนะให้ดูไกลๆนะเออข้างหลังผมตรงนู้นไกลๆไกลลิฟเลย <laughs> นะน่าจะเป็นแก๊งที่เล่นนะแล้วก็เดินมาอีกนะครับผมนะโอ้โหน้องไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะจะน็อกแล้วครึ่งหลอดแล้วเนี่ยระวังนะฮะ เดี๋ยวเหยียบหาง <laughs> เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหไวมากนะครับเออน้องเป็นต่อสู้กับหินไม่มีแพ้สองธาตุนะพลังจิตก็เข้าต่อสู้บินก็แพ้หินนะน่าจะมีธาตุเดียวนะครับผม มา หัวใจใกล้เต็มแล้วนะ supporter ของผมนะฮะใช้เอ่ยใช้นี่ครับผม โอ้โหไม่ได้อะไรเลยอะใช้ไม่นี่ครับผมสองห้าเจ็ดสองโอ้อากาศ boost ด้วยครับขออนุญาตใช้เป็นสล็อตนะครับผม ทุกคนวันนี้ไม่สอนจับแล้วกันนะครับไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะขออนุญาตนะครับผมล็อกอยู่ที่ไอ้ตรงหัวล้านของเขานะฮะ <laughs> หัวดำๆได้ยังไม่นี่ใช่ไหม ร้อยเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย ปึ๊บ โอเค อืมเราทำเวลาดีกว่าทุกคนผมใช้เป็นเบอร์ดี้ทองไปเลยนะครับทำเวลากันนิดนึงนะครับผม โอ้ไม่ถึงเบาไปนะครับ ปั๊บโอเคสุดยอดแล้ว อือหือดิ้นอะมาเพื่อน มา โอ้โหกระโดดจนเข่าจะทรุด นายก็ยังไม่ตีเรา มาแล้วครับปั๊บ โอเค ผมว่ามันเล็กไปแล้วนะวงผมเนี่ย <laughs> โอเคติดแล้วครับผมติดยัง ติดแล้วสองห้าเจ็ดสอง ไม่ดีเลยครับผมดูนิดนึงนะฮะเรียงตามเอ่อ combat power นะฮะสองหกหนึ่งสามที่ผมมี โอ้มันน่าจะสองหกแบบสองหกสองห้า สองหกสามศูนย์หรือว่าสองหกสองศูนย์อย่างนี้นะฮะประมาณนั้นนะครับผมต้องสองหกเลยนะ นะครับทุกคนครับผมตัวที่สองของเรานะฮะมาจอขึ้นมานะครับตรงนี้คนเล่นเยอะมากนะครับ ปิติยินดีเห็นเชียงใหม่คึกคืนขนาดนี้นะครับโหเดือนหน้านะครับทุกคน Community Day นะครับน่าจะสนุกนะครับผมนะมีแหละมีแน่นอนนะครับผมเออมีนะ <laughs> แต่เป็นวันไหนเดี๋ยวติดตามอีกทีนะครับผมนะมีแน่นอนนะครับผม Community Day รวมมิตรนะประกาศแล้วด้วยนะครับรวมมิตรแบบรวม รวมเยอะเหลือเกินรายละเอียดนี่อ่านจนปวดหัวนะฮะก็เอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะผมก็คือว่ามอนนะครับผมตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนสิบเอ็ดของปีนี้นะเกิดแบ่งเป็นสองวันนะครับผมนะอ่าแบ่งเป็นวันเสาร์ชุดหนึ่งวันอาทิตย์ชุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวของปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วเนี่ยก็จะเกิดเป็นบอสนะครับผมแล้วก็ฟักไข่นะฮะประกาศมาแล้วนะครับผมแล้วก็มีการโวได้ท่าพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลายๆตัวหูคือเยอะมากทุกคนยังไงเดี๋ยวรอคลิปข่าวนะฮะคลิปข่าวมาแน่นอน <laughs> อาจจะโพสต์ช้าหน่อยนะครับเออยังทำอาร์ตไม่เสร็จเลยนะครับผมน่าจะประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามอ่ะผมก็จะได้โพสต์นะ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยเก้าคนแล้วกด ready ก็ได้ปะเนี่ยไม่ต้องแล้วฮะหายไปแล้วนะครับผมลุยกันนะครับผมเก้าคนสุดยอดไปเลยนะฮะคนเยอะอ่ะเมื่อกี้มีคนตีไปแล้วนะทุกคนเสาร์เนี้ยตีกันไปแล้วนะแต่ว่าคือยังเยอะอยู่นะฮะเมื่อกี้คือผมเห็นมีคนมาเพิ่มที่หลังอะฮะตรงที่เขารวมกันนะครับผมหลังจากผมถ่ายรอบไกลๆให้ดูอ่ะมือคือมาเยอะเลยนะฮะดีมากเลยนะฮะมาเริ่มแล้วนะครับผม จริงๆเนี่ยถ้าตีตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้ามันจะมีอีกตัวหนึ่งถูกปะดีไม่ดีกลับมาตัวนี้เกิดอีกนะแต่ว่ามันน่าจะประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีปะไข่ที่มันฟักขึ้นมามันไม่น่าจะเกิดเร็วนะฮะอันนี้เป็นไข่แทรกนะครับผมแต่ว่าเป็นพอดีแบบแทรกห้าดาวนะก็เลยแบบไม่มีปัญหาอะไรนะฮะได้ตีเพิ่มนะครับผม ลูคาริโอ มาครับผม สองห้าหกสี่ไม่ดีครับขอใช้นี่โชว์หน่อยได้ไหมฮะไม่ได้แบบว่ามานานแล้วนะครับผมนะแบบนานเกินไปแล้วนะครับผมมาใช้ ใช้ไม่นี่ครับผมสองห้าหกสี่ไม่ดีเลยนะฮะไม่ใช่นี่นะประมาณหัวนี่แหละทุกคนแล้วก็นิ้วโป้งผมไม่ได้อะดี <laughs> นั่งก็ได้นะฮะนั่งก็ได้
บอลเดียวติด
เฮ้ยใช้นี่ปลอม <laughs> ปั๊บโอเคเห็นไหมมันประมาณหัวนะฮะหัวล้านของเขานะครับผม <laughs> ตีมาเพื่อนตีมา ปั๊บ โอเค ก็แอนิเมชันนะครับผมเขาจะขวิดเขามาใช่ไหมจากนั้นเราก็โยนไปตอนที่เขาแบบว่าหัวกำลังจะถึงจุดเดิมนะครับผมก็ค่อนข้างแรงนะต้องบอกว่าค่อนข้างแรง เนี่ยขาเขาก็จะกลับไปด้วยนะครับผมนะขาเขาจะกลับไปที่เดิมด้วยนะขาซ้ายที่เราเห็นนะฮะแล้วก็หัวนะครับผมนะแนะนำให้มองขาซ้ายแล้วกันนะครับ เออขาขวาดิขาซ้ายเฉย <laughs> ขาซ้ายของเขาเออขาขวาที่เราเห็นนะตัวนี้ดื้อดื้อแปลกๆนี้ไม่ได้นะถ้าผมโยนไปจะเป็นวงโลกนะครับ รออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม ปั๊บ โอเคครับปึ๊บติดแล้วครับผมตัวนี้ไม่ดีนะมันต้องสองหกกว่าเลยนะตัวนี้อาจจะเป็นแบบร้อยล่างหรือเปล่า <laughs> โอ้ไม่ครับผมโคตรไม่ดีตัวต่อไปไปเดี๋ยวเดินไปกันนะครับผม มาครับทุกคนครับบัตรส้มผมหมดแล้วนะถึงเวลาของบัตรเขียวนะ
มาถ่ายเชียงใหม่แล้วครับวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
ด้วยกันได้นะครับ ทั้งหมดนี่เลย
อ๋อครับผม ไปด้วยกันไหมครับ เข้าแล้วครับเข้ามาเลยฮะ <laughs> คอมมูเชียงใหม่ผมรอดูภาพอยู่นะครับ <laughs> ลุยกันครับ ไวมากเลยครับผมสิบเจ็ดคนนะฮะโอ้โหไวมากนะฮะน่าจะสองห้องนะครับผมตรงนี้นะครับคนเยอะนะฮะเรียบร้อย มาวัดดวงกันบ้าวัดดวงกันบ้าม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 า มา มามารอรอดูนะอย่าอย่ากดเพลินนะรอกดเพลินนะ <laughs> เออเฮ้ย
วันไป
เฮ้ยตัวเท่ด้วยเนี่ย มา ใช้ ใช้ เรียบร้อยเกลือหมดเลย <laughs> มาครับทุกคนใช้เบอร์รี่ทองแล้วกันนะฮะ วางหน่อยวางหน่อยเออ นี่นะครับทุกคนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ปั๊บ ไม่ถึงเฉย <laughs> อืม โอเคครับผม โอ้คนเยอะอะ เยอะจริงอีกสักตัวไหมอีกสักตัวไหม <laughs> ไกลเหรอ่ะ
ใคร
อีกครั้งหลังนี่เกิดแล้วมั้งโอ้ยเราจะเดินไกลกว่าวันที่ไปเดินรูทเหรอฮะ <laughs> วันนั้นไกลแล้วนะ
มีบัตรระยะไกล
ฮะจะใช้บัตรระยะไกลเลย เออเดินเอา <laughs> ปั๊บ โยนไม่เข้าเลยครับทุกคน เอาใหม่เอาใหม่นะ อืม โอเค อีกรอบหนึ่งนะฮะ ปั๊บ นี่นะครับผม ไม่ได้สอนจับนะครับคลิปนี้นะขออนุญาตนะครับขอเล่นแบบชิลๆบ้างนะเออโอ้ทุกคนที่นี่เขาเล่นเยอะเขาเล่นเยอะฮะ คือมอทอถ้าไม่มีกิจกรรมจริงๆนี้ <laughs> ไม่ค่อยมารวมกันนะครับผมส่วนมากจะเล่นกันเป็นกลุ่มๆนะฮะนี่คือแบบมาเยอะมากแล้วผมน่าจะได้สองห้องเลยนะครับผมดูสักคนแล้วนะฮะไม่ยอมตีผมเลย เหลือเจ็ดบอลแล้วตัวนี้แปลกๆแล้วแต่สองห้าหกเก้านี่ต่ำมากเลยครับผม อืม ติดได้แล้วครับพอแล้วปึ๊บโอเคติดแล้วครับ
ยังไม่เสร็จ
ติดแล้วชนะแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห
เดี๋ยวมาดูที่ใครได้เชอรี่
ไม่ดีเลย ฮะ
มาดูที่ใครได้ Shiny ไม่ใช่เหรอ
อะไรไม่เอาเอาวันนี้เอาใครจับติดก่อนชนะพี่ชนะแล้ว
ตัวเมื่อกี้ตัวที่สองอะ
อะไรออะไรอะไรระวังหลุดนะเก่งอยู่นะน่ะตัวนั้นลาดบอลนะ <laughs> ลาดบอลนะ สองหกศูนย์เก้าไม่เป็นไรสองหกไอ้นี่ยังไม่เท่าไหร่เลย เฮ้ย เฮ้ยติดนะติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ดินครบหนึ่งเราก็ติดแล้วโอ้นี่มันสิบแปดนาทีเลยฮะ ตรงนี้สิบแปดนาทีเลยประมาณยี่สิบนาทีมั้งรู้สึกทั้งนั้นนะครับจะไปต่อจุดต่อไปไหมเนี่ย อ่ะเขาไปต่อกันใช่ไหมอีกจุดหนึ่งใช่ไหมโอเคครับผมไปไปด้วยอีกตัวหนึ่งแล้วกันงั้น <laughs> นี่นะครับทุกคนแก๊งที่เชียงใหม่เออเยอะนะฮะเยอะเยอะจริง <laughs> ตามเข้าไปนะครับอยากตีพี่เบิ้มจังเลยทันไหมเนี่ยไกลอยู่นะผมว่าตีพี่เบิ้มก็ทันนะตีพี่เบิ้มดีกว่า ทันอยู่ทันอยู่ผมว่าตีพี่เบิ้มก่อน <laughs> มาครับทุกคนครับผมมาเราข้ามไปเล่นกันตรงนี้นะครับเต็มแล้วเข้าได้ยังเผื่อทางเราด้วยนะอีกสองคนสามคนโอเควันนี้ระวังรถ <laughs> อ๋อเราบอกจะชวนแค่สามตัวนะสามตัวก็พอตรงนี้แหละ รับรองกล้องไม่แตกชัวร์ <laughs> สว่างสว่างงี้
ของไม่แตกแต่ตาจะแตกแทน
<laughs> อย่าไปมองสิแสงไฟให้มันส่องเราอย่างเดียวเราไปมองมันมาครับ
ยี่สิบหกแต้ม
ยี่สิบคนนะมา กี่วิรอบนี้กี่วิ มาใช่เอ่ยใช่นี่เฮ้ยใครเนี่ย
ป้าป้าป้า
ใครรัดช็อตเนี่ย <laughs> ใครรัดช็อตเนี่ย <laughs>
ป้า
โอ้โหคนรัดช็อตก็อย่างนี้นะฮะ <laughs> เฮ้ยขอบ้างนี่ไม่ได้โชว์นานแล้วเนี่ย ใช่ โอ้โหตัวเล็กจัดๆแต่ไม่นี่ครับผมมีเปล่าตัวเล็กอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนหมาเลย <laughs> มาครับผมทุกคนมาจับกันนะฮะตัวเล็กทุกคนผมจะปล่อยให้น้องหลุดไปไม่ได้นะฮะน้องตัวจิ๋วนิดนะฮะเออ <laughs> ตัวนิดนึงเล็กจริง ปั๊บโอเคครับผมต้องติดต้องติด อืมปั๊บ ไม่ถึง รู้สึกว่ามันจะโยนยากขึ้นนะฮะตัวเล็กคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้ ปั๊บ นี่แน่พอแล้วครับพอแล้วโอเค ตัวเล็กจะจัดของผมนะครับมาแล้วหนึ่งตัวเอาน้อง mark ไว้เลยอย่าเผลอทิ้งนะเห็นดูสิว่ามันต่างกันขนาดไหนต่างมากเลยนะนี่มันสูงถึงตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ตัวเล็กนิดนึง <laughs> น่ารักอย่างกับหมา
แรกเลย
ฮะไม่แลก
ตัวอื่นที่มันไม่ใช่ตัวเล็กอะ
พี่เอาอันนี้ให้คาบุกิคาบุกินี่ตัวนี้เอาเปล่าเอาเปล่า นี่ร่างญี่ปุ่น เอามาเอา ต้องไปแปลงร่างที่ญี่ปุ่นเท่านั้นเอาไม่สนใจเลยไม่เท่อย่างเงี้ย <laughs> ทำไมไปญี่ปุ่นไม่ได้ตัวนี้ล่ะไม่งั้นจะให้พี่นนท์ก่อนนะเอาเปล่า เพราะแรกได้คนเดียววันนี้ ไม่เอาไม่เอา <laughs> นะวันนี้ก็มาตีกับแก๊งที่เชียงใหม่นะครับผมนะด้านหลังผมเยอะมากๆนะครับผมนะยังไงก็คาดหวังแล้วก็รอดูภาพนะครับผมนะคอมมูเดือนธันวาแล้วที่เชียงใหม่ครั้งแรกนะน่าจะสนุกนะครับผมนะผมว่านะโอเคผมสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะฮะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเทพแบบเมื่อกี้นะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะฮะรายรอบมีนะกด thanks หรือขอบคุณใต้คลิปนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี ไปแล้ว บ๊ายบายโอ้ทำหน้าที่นะวันนี้ <laughs>